ตอนส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน
เบี่ยงเบนมาตรฐานหรือ เอส ดี นะคะ ซึ่งย่อมาจากคำว่า Standard Deviation สูตรก็คือ เอส ดี เท่ากับ square root sigma xi ลบ x bar กำลังสองหารด้วย n ค่ะ x ก็คือข้อมูลที่อยู่ในชุดข้อมูลนั้นๆนะคะ ที่เขากำหนดมาให้ x bar ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดค่ะ เรามาดูโจทย์กันดีกว่านะคะ โจทย์นะคะ คะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ นักเรียนจำนวน สิบ คน ของโรงเรียนแห่งหนึ่งเป็นดังนี้ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด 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 จงหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้ วิธีทำนะคะ ให้เราเขียนสูตรขึ้นมาก่อนเลยค่ะ xi นี่คือชุดข้อมูลที่เขากำหนดมาให้นะคะ คือตรงนี้ เราก็เขียนอธิบายแบบละเอียดให้เลยว่า นี่คือ xi มีทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ ซึ่ง สิบ ตัวนี้เราให้ตรงนี้คือจำนวนทั้งหมดมีทั้งหมด สิบ ตัวค่ะ เรามาหา เอส ดี กันเลยดีกว่าค่ะ อันดับแรกเราต้องหา x bar ก่อน x bar ก็คือค่าเฉลี่ยเลขคณิต ซึ่งสูตรในการหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตก็คือ sigma xi หารด้วย n นะคะ เราก็ใช้จำนวนทั้งหมดตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย มาบวกกันค่ะ ปุ๊บ เราก็จะเขียนออกมาเป็น ยี่สิบแปด บวก ยี่สิบเก้า สิบ สามสิบสอง บวก สามสิบสี่ บวก สามสิบหก บวก สามสิบเจ็ด บวก สามสิบแปด โอเค ไม่พอ งั้นก็ สามสิบแปด บวก สามสิบแปด และหารด้วย n n ทั้งหมด สิบ ตัวนะคะ ตามที่บอกไว้เมื่อกี้ ก็เป็นนี่ ทั้งหมดนะคะ ก็เท่ากับ สามสิบสี่ โอเค เราได้ สามสิบสี่ เราก็ได้ค่าเฉลี่ยเลขคณิตแล้ว ต่อไปเรามาดูวิธีทำต่อไปเลยค่ะ ซึ่งเราทำเป็นตารางให้เห็นอย่างชัดเจน จะได้เข้าใจง่ายๆนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ โอเค เมื่อกี้เรารู้ xi ไปแล้ว ต่อไป xi ลบ x bar นะคะ เราก็ใช้ xi เนี่ย ตรงนี้เลยที่เราเขียนไว้ ลบด้วย สามสิบสี่ ค่าเฉลี่ยเมื่อกี้นะคะ ที่เราหากันไว้ ก็จะได้ ลบกัน ยี่สิบแปด ลบ สามสิบสี่ เท่ากับลบหก อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตามนี่เลย ตายปุ๊บ เราก็เอามายกกำลังค่ะ ซึ่งเราจะใช้ลบหก ลบห้า ค่าที่เราหาได้ตรงนี้ มายกกำลังสองค่ะ ซึ่งการที่มียกกำลังสองเนี่ย เป็นการช่วยทำให้ไม่มีค่าติดลบนะคะ จะได้หาได้ง่ายขึ้น เราก็จะได้เป็นเลขอย่างนี้ ลบหกยกกำลังสองเท่ากับสามสิบหกลบห้ากำลังสองเท่ากับยี่สิบห้า ลบสี่กำลังสองเท่ากับสิบหก ลบสองกำลังสองเท่ากับสี่ ศูนย์ยกกำลังสองเท่ากับศูนย์แบบนี้นะคะไปเรื่อย แล้วก็นำจำนวนทั้งหมดนี้นะคะ ตรงนี้ที่เป็นสีม่วงตรงนี้นะคะ ที่เราใช้สัญลักษณ์ตามสูตรเมื่อกี้นะคะ สูตรนะคะ สูตรตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นการ ผลรวมค่ะ เราก็รวมกันโดยการเอามาบวกกัน แล้วเราก็ได้คำตอบเป็นส่วนนี้ค่ะ แล้วก็มาแทนค่าในสูตร ซิกมา xi ลบ x bar กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสอง ตรงนี้ และจำนวน สมาชิกนะคะ n มีทั้งหมด สิบ ตัว แล้วก็มาเขียนแทนในสูตรเลย ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มาหารกันก็จะได้ สิบสี่จุดสอง แล้วก็จะออกมาเป็นค่าประมาณนะคะ คือ สามจุดแปด ค่ะ ค่ะ นี่คือการหา SD นะคะ